อ๋ออ๋อไม่มันไปแล้วไม่รู้ไปไหน
มาบ้านผมด้วย มาที่มาเมืองผมด้วยนะ มาเกาะ ทำไม เฮ้ยตัว
เฮ้ย
ไม่มีตัว
ใช่มันมีสองตัวนะระวังเด้อ
มา มาช่วยหน่อยดิ
กำลังไปกำลังไปมันอยู่ไหนอะ
ผมผมไม่รู้แต่เสื้อสีแดงอ่ะ
มันกำลังวิ่งไปมันกำลังวิ่งไปตัวผู้หญิงอ่ะ อยู่บ้านสองชั้นตัวผู้หญิงเมื่อกี้ ขึ้นบนบ้านสองชั้นแล้ว
ยิงกันแล้วครับ
บ้านสองชั้นหน้าน้องเลย
มันมาแล้วอ่ะพี่
มันวิ่งไปแล้ว สองตัว
พี่มาช่วยหน่อยดิ
แล้วหน้าต่างด้วย ตายหมดที่ ทำตรงแต่เลยนี่ทีเนี้ย
โอ้วินโลกีต ไม่วินโลกีตนะผมอยากลืม วินโลกีตก็ใส่หัวนั้นอะ อัฟฟาร์มาส
ของ
ตีเดียวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เอาซองพกยิงแม่งเกือบตาย
โอมาดีแรงแกครับจำไว้ อดีตและแกนแต้มของมือแปดพัน
ทำไมครับเล่นเกมแบบเล่นเกมเลยแบบ จี เอ็ม ลืมเปลี่ยนสีอ่ะ
เฮ้ยการระเบิด
ผมไม่มีปืนยิงยาพี่
สุดยอด ไม่เป็นไรปั๊มยาง
แบบนักแข่งแบบเขาแบบจะยืนบรรยายแบบที่โล่งๆเลยอ่ะแบบอย่างตรงเนี้ยเขายืนบรรยายเลย
พอตึงไง ไปบาซิเลียบน มีตัวไอรีนแน่นอน แล้วพาสกิลลูกซองวิ่งไปมาแต่ไม่เล่นลูกซอง เฮ้ยมีตัว อยู่ไหนวะ
เออ เออจริงพี่บ้านผมเลย เอ้ยพี่
น้องเด้อ
พี่แบบมันไม่ได้พี่อ่ะมันไม่ ไม่ตายวะ
เป็นเดียวสุดยอดลา แบบสุดยอดทาง
พี่สไน ว่าแล้ว
โอ้ล้านคิวแบบสุดยอดจัดอะแบบเม็ดเดียวเลยอะ
ผมยิงไม่ตายไงแบบ
เข้านะเก้า
ก็มาเลยครับป้างเดียวแบบ ไปสวรรค์ครับไปไปสวรรค์ด้วยกัน
ด้านบนเห็นตัวเดียวเห็นในโดนเมื่อกี้เห็นมีจุดหนึ่งอะ
ไม่มีไอ้วอลดิพี่
เอ้ยนี่ไงมันเปิดแล้ว
พี่เอานึกว่าคน
เปิดมาเนาะ โดนเก้าสิบสาม้
เฮ ยพี่พี่พี่
เก้าสิบโดนเก้าสิบสามเก้าสิบ
วิดเอฟไหมน่ะวิดเอฟไหมน่ะบ้านไหนบ้านไหน
บ้านไม้บ้านไม้ไม่ใช่บ้านบ้านบ้านอีกบ้านอีก อยู่ไหนวะโดนเก้าสิบสี่ของดาวเก้าสิบสามเลื่อนเหรียญเราประมาณหนึ่งหยอกหยอก
มา
ยี่สิบเหลือประมาณยี่สิบ
มาดีบ้าง อะไรครับท้องฟ้ามีเสียงนกแต่ไม่มีนก ตายไหมตายไหม
ดาว ดาวดาว
ไม่มียาว่ะมีกล่องเดียว ที่เมื่อกี้เขาเรียกว่าบาซิเลีย
เมาเมา
อะไรอ่ะ
มีสามกล่องสามกล่องมียาสามกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยใครวะอ๋อ
ยาอยู่ด้านหน้า
ครับผมครับ ตีไม่มี
เอ้ยต้องควงสวยไหม
สองพวงโอ้สวย
ผมเจอก่อนนะครับ
เออคุณ อ้าวไม่ใช่ไอ้บอลเหรอ จะขอบสี่คุณไม่เอาเหรอ
อ่าไม่เห็น เฮ้ยเขาจะบอกโคตรเท่บอกคำเดียว
ไหนอะ
ตอนนี้
ทำไมได้กินหมดเร็วจังอะ
มีห้าลูกแล้ว มีห้าลูกแล้วเลย
มีผมยังไม่มีบอลเลยขอไอ้บอลหน่อยครับ
ต้องยัด
จีเอ็ม
ผมขอต้องยัดผมขอต้องยัด
ขอเอาไปเลย ไม่อยากเห็นมันไอ้สองชั้นน่ะ ท่านนะ ยืนดูลูกเอาของออกแบบนี้เลย สไตล์วัยรุ่นอเมริกา
มีมีที่ต้องก่อไหม
ทำไมอ่ะ มีสองอันอ่ะพี่มานี่
อยากต้องก่อดิ ก่อจากมังเอ้ยมีคนบนบาเดีย
มีคน บราซิเลียล่าง
พบศัตรูแล้ว
ล่างนะ
อยู่ทางนี้แหละ
ไปไหน
ด้านล่างด้านล่างตามมา
บ้านบ้านบ้าน ชั้นสองแม่มดแม่มดบ้านแม่มด
ด้านบนเลยเหรอ
มึงไม่รู้อ่ะแต่ผมเห็นเอฟเฟกต์อะเมื่อกี้
เออใช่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 อยู่อยู่ในร่องนี้ โดนโดนจีดีบี
พี่หลังพี่อะ มันมีอะไรบางอย่างเลยอะ
โอ้
ใช่ครับมันคือ
อัพก่อนดิ โอ้ตุ๊กแกทำงานละ
พี่
โดนร้อยสามห้าตายตาย
ไหนวะ ไหนอะ
ตายแล้ว
อ๋อที่จุ๊บ ทำไมของพี่มันเจอตัวเล็กอย่างเดียวเลยอะ
ขึ้นบนดีกว่าไปเอ้ยมีคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวที่เป็นที่เป็นจะดาวแล้วโดนร้อยแปดสิบแปดเฮ้ยคนเฮ้ยคนดังคนดัง
ไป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 ชุบไปชุบ
ใครอะปาอาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอดีดีเอ็นเอ็นอ่ะเฮ้ยคนดัง
ใครว่าดีเอส
ไม่รู้อ่ะแต่แต่เคยเห็นใน TikTok อยู่อ่ะคนดังด้วยคนเนี้ย
แป๊บนึงจุบก่อนอย่ามีคนด้วย
ว่าแล้วไอ้ท็อปไอ้ท็อปสาชุดคุ้นๆน่ะแบบเออใช่เลย
ท็อปสามมันเห็นชุดด้วยเหรอ
อะไรนะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อชื่อคุ้นคุ้นพูดผิดพูดผิด
ไม่ต้องคุ้นเลยแหละเหมือนนะ มันชุบผ่านนี้ได้ไหม
ไม่ป่ะไม่ได้ไม่ได้ ว่าแล้วคุ้นคุ้นแน่เอ้ยคุ้นคุ้นชื่อ
เจอกี่รอบไปไหนพี่
ได้ยินวงสามมันกำลังขึ้นของ
มัน มันยิงพี่กี่ตัว
มันมีตัวเดียวแต่มันตึงมากเลย
หนึ่งสองได้เลยอ่ะหนึ่งสองได้เลยอ่ะ
มันอยู่ไหน
เฮ้ยพี่พี่พี่
เอ้ย
มันถือคาตานะไหม คาตามันถือคาตานะไหมพี่
ใช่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 
นี่นี่เลยหน้าผมเลยบ้านเนี่ยบ้านชมพูเนี่ย
ไอ้วอลหมดแล้วไอ้ตัวนั้นแม่งเก็บหมดเลย เดี๋ยวนี่กำลังไป
นู่นนู่น
มัน
เฮ้ยลองบนเขา
โอ้โหระเบิด
ขโมยรถด้วยอ่ะ
มันไปไหนแล้ว
นู่น
อะไรอ่ะตึง ตึงเลยขับรถหนีอะไรครับเนี่ย
เล่นยากครับ อะไรกันครับเนี่ยแล้วเล่นยากได้ไงเข้าวงยังไงอ่ะ
จะตายอะไร
โอ้ตายเลย โอ้หลังต้นไม้ยังไม่ได้ตึง
ยิงผม
เข้าวงยังไงครับเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มีกระสุน เอ อาร์ ด้วยดิ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ไม่มีแอร์วอล นี่ไงบนมี ไหนวะบนอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนวะต้นไม้เหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เข้าวงก่อนไป
เดินเขาอะ ร้อยหกเจ็ดร้อยหกเจ็ดขึ้นไปดิเดี๋ยวผมไป
อ๋อนี่ไงนี่ไง
โดนร้อยหกเจ็ดอะ
คนละตัวใช่ไหมวะ
ดาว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 
ก็
สวย
ไอ้วัดตึมเลยอ่ะ
เออไม่มียาไม่มียาไม่มียา
พี่เอานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะพี่
ขอปั๊มยาก่อน
พี่
แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อน
ผมทิ้งยาไว้ให้แล้วนะ
เออ
นี่มันมีตัวอีกครั้ง
ไปแล้วไปแล้วจ้าเออยายนะ
ผมทิ้งไว้เกาะทองที่ขับรถหนี
เออกูอ่ะ
เกือบตายอ่ะเกาะทองอ่ะเฮ้ยเกาะทองเกาะทองเกาะทองพี่
เอ้ยอะไร
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเดี๋ยวบอล
เอ้ย
นี่ไงดีเอเบนอะไร
มันออกนอกวงไปแล้วอ่ะ เออแตก อ้าวไม่ใช่วิทเอสคนดังไหมน่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะคนเดิมไหม
น่าจะใช่แหละเฮ้ยวงแรงเด้อ
เออจะกลายเลือกใครอ่ะพี่
ลุงดัน แม่วอไหมขอไอ้วอตักลูกดิ
มีชิปด้วยเนี่ยพี่มีชิปด้วยเนี่ย
ได้ได้ จิ๊บ
นี่ชิปชิปเนี่ย
ได้ละ โอ้ยกูจะให้ใส่จิ๊บล้านเลย จิ๊บเยอะ
เออฟาร์มาแบบ แบบ จี เอ็ม แบบนี้ได้ไหมแบบมีชิปกี่ชิปแบบใส่ให้หมดเลยอ่ะ
ม่วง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  เอาม่วงก่อน
โอ้ถ้าพามาใส่จิ๊บสักหนึ่งร้อยชิป
แบบเม็ดเดียวอ่ะ
ยิงไม่ยิงนี่นะ
แบบยิงกระทะแบบตุยอ่ะ
มีเหรียญสี่พันห้าร้อย
มีเหรียญจิตร้อยอ่ะเฮ้ยบ้านหน้าผมมี
ไม่ได้ขอเลขกับสุดท้ายก่อนไม่มีเลย
บ้านหน้าผมมีไหมวะ มันเห็นอะไรเลยวะคนหรือเปล่าวะ คนหรือของ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้บ้านนี้ไอ้วะเต็มไอ้วะตึมเลย สองลูกอะ จากกะ
เออวีเอสโอ้ ยอดอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ได้เหรอ
ใช่มันมีที่ไหนในบ้าน
ล้ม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  แตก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 
สวยไปไปดิเฮ้ยนี่ไงนี่ไงคนดังคนดังคนดัง
อยู่ไหนวะคนดังอะ
ที่ที่น้องข้ามเมื่อกี้คนดัง
ตรงไหนอะ
ไอ้ดีบินอ่ะน้องข้ามเมื่อกี้เลยคนดัง
จริงเหรออุ้ยค้าคนดังได้ตึงปะเนี่ย
ใช่นะ นั่นนะคนดังเมื่อกี้
คนดังไม่มีอะไรเลยอะ
น่าจะตาย เออใช่เพิ่งเกิดมาใหม่ด้วยแล้วน้องยังมันตายสองรอบแล้ว
จริงเหรอ
อืม
เกาะทองไหมวะเหมือนบาวันอะเหมือนหัวบาวันอะที่ผมยิงอะ
เออใช่ ใช่ใช่
เลือดลดไหมเนี่ยพี่เลือดลดไหม
ไปไหนดี มาไม่รู้
น่าน่าจะเพิ่งเกิดอะ
คน
ใครอะไม่ใช่ป่าอามแน่นอนมันมีป่าอามกับป่าอมอะเอ้ยป่าต๋อมเอ้ยป่าอะไรวะมันมีสองป่าแล้ว พี่ มันไม่มีป่าอามอย่างเดียวมันมีสองป่าแล้ว
ป่าอะไรบ้าง
ไม่รู้อ่ะแต่มันมีสองป่า
ป่านี้
พี่ เนี่ยมีตอนไหนอยู่เนี่ย
นี่ไม่โดนโดนโดนยิงโดน
อืมโดนพี่
กระสุนลูก
ยิงเลย
โดนพี่
กระสุนลูกซองแปดสิบ
ยิงเลย
โดนพี
สาม่
มามา
โดนพี่เก้า
มามาเลย
พี่ถ้าโดนเราแบบถ้าโดนมันอยู่ที่เรามันจะเผย จุดเราไหมอ่ะ
ไม่เปิดไม่เปิด
พี่ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อไอ้ไว้เต็มเลยพี่ อ่าซื้อไม่ได้แล้ว
มาเลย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 
นี่มึงยิงรถสปอร์ตมา
เฮ้ยอยู่ไหน
มา มาจุดเปิดมาเลยนั่นน่ะ
หน้าบ้านเปล่า
พัง
อย่ารีบอย่ารีบ
อย่ารีบอย่ารีบ
โดนโดนใกล้ดิพี่
มันล้มอ่ะพี่ไม่เชื่อคุณน้อง ไม่รู้หลังไอ้ดอก
ไม่ต้องรีบอย่าระเบิดไป โดนใกล้ดิพี่
โดนร้อยยี่สิบสอง
โดนยี่บ้ายี่บ้าสี่เมตร สวยสวยสวย
พี่มีตัวมา
ไหน เดี๋ยวละ
คนดังแล้วไม่ลาวะ
ทำอะไรวะ
ทำอะไรพี่ป้า อยากแบบรถจมดินไหม อยากแบบ
ดาน
ไปดาวไปดาว
มีช่องตัวเลย
อยู่โกดังอีกแล้ว
ช่องตัวเลย อืมมีช่องตัวเลย
ไอ้ที่เนี่ยเนี่ยยัง เวียนอยู่นะ
ลงแล้วพี่มันลงแล้ว ฮะทำไมหันหน้าไม่ค่อยได้ อยู่ไหนวะ
มันชุบ
โอ้กี่เมตรแล้วครับเนี่ย
มันชุบมาแล้วมันชุบมาแล้วตัวนึง
พี่นั่งกับมันได้ไหม
เล่เล่เล่ตัวกระบวนมันชุบมาแล้วตัวนึง
ระเบิดระเบิด ระเบิดอยู่บนสวรรค์ด้วยรอดู
พี่มันชุบมาอีกแล้วอ่ะไหนวะบนสวรรค์ สวรรค์ไหนอ่ะพี่ไม่เห็น
รอดู
ระวังระวังนัวนัวนัว
มีเลย ไอตัวนั่นพี่ไอตัวที่พี่ยิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอใต้น้อยอ่ะ เฮ้ย
ไม่ตายได้ไง
อ่านี่มา
เออสวยพี่ชุบผมก่อนได้ไหม
ชุบไปแล้วมันชุบไม่ได้เลย
ยิงตองช้าอย่างเยอะเลย
ชุบผมได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
ไม่น่าได้
เฮ้ยล้างพี่หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้มีแต่คนขับรถอ่ะ
เอ้าตายแล้ว
ใช่
หนึ่งหนึ่งแล้ว
หน้านี้ตัวปะ
มันหนึ่งหนึ่งแล้วพี่มันไม่มีอะไรอ่ะ
มันอยู่บนเหรอ
มันอยู่ที่หินอ่ะพี่ ทำไมมันเหมือนมีหลายตัวเลยวะ หินมั้งพี่ พี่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  เฮ้ย เอ ซี ผมโดนมันยิงนี่แหละ มีเอซี
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ เมื่อกี้ยังอยู่หลังหินอยู่เลยอ่ะ อ้าวพี่มันตายหรือเปล่าเออมันตายแล้ว
มันยังไม่ตายไปแล้ว
นี่ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันตายแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ เออใช่
ตายได้ไงเมื่อกี้ยังหนึ่งหนึ่งอยู่เลยมันต้องชนะไอ้ดิ บี้จะกินเดียวกับผมเลยอ่ะค่ะ
เอาไม่โดน
ข้าจะกินเดียวกับข่อยเลย มันอยู่ในวงหรือเราอ่ะพี่ มีอะไรโยนให้หมดอ่ะอืมแค่นี้แหละ มีอีกไหม
หมด
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
หมดแล้ว
อ่าฮะ
หมดหมด
ผมมีเก้าลูกอ่ะ
โอ้มันแค่นั้นมันมีหมด
ลิงก็ไม่ได้ด้วยดิไม่ได้พาลิงมา อ้าว
มีลูกนึงลืม
ทำไมทำไมมันไม่ล็อกเป้าอ่ะ
เอาปืนไม่ติด ไม่ตาย
เฮ้ยอย่าซ้ำศพดิน้อง
ผมไปแล้วมันทำมาอีก
เฮ้ย